สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันที่ฝนตกนะคะ พายุเข้า น้องเอลซ่าของเราก็จะยืนเหงาหงอยนะคะ กินนะคะ ต้นหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ก็พายุเข้านะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะเห็นว่ามืดครึ้มนะคะ ถ้าลมแรงนะคะ ลมแรงกว่านี้แม่ควานก็ต้องพาน้องช้างออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าโรงช้างที่เรานะคะ ได้ทำให้เฉพาะนะคะ บังแดดก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็แม่แทมมี่ก็โยกไปโยกมานะคะโรงก็จะ ล้มนะคะ ถ้าลมมาแรงๆนี่แม่ควานต้องพาน้องออกเลยนะคะ เพราะว่ามันเอ็นไปข้างหนึ่งเลยนะคะ โรงช้างนี่นะคะ ก็เสาก็หักไปหลายต้นนะคะ แม่ควานก็ต้องมาซ่อมนะคะ หลายต้นแล้วนะคะ โดยเฉพาะเสาข้างหน้าเนาะ ก็เปลี่ยนไปหลายเสาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายยาม เที่ยงๆนะคะ คุณพ่อยามเที่ยงๆบ่ายๆนะคะ กับน้องเอลซ่านะคะ ตัวก็จะมอมแมมพ่อควานนะคะ ไม่กล้าอาบน้ำให้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเป็นหวัดนะคะ แม่แทมมี่ของเรานะคะ ไปยืดเอาสับปะรดแล้วนะคะ แต่แม่ควานจะไปเอาสับปะรดให้แม่แทมมี่ก่อน เดี๋ยวก่อนแม่แทมมี่สับปะรดของเราก็ ใกล้จะหมดแล้ว นี่นะคะ สับปะรด แทมมี่ของเราก็กินสับปะรดค่ะ สับปะรดอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้พาน้องเอลซ่าออกไปเดินเล่นเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ไม่ได้พาน้องออกไป ไปทำคอนเทนต์นะคะ ไปเดินเล่นสนุกสนุกนะคะ เนื่องจากว่า ฝนตกนะคะ ฝนก็ตก น้องเอลซ่าของเราทำอะไรเอายืดเอายืดเอาสับปะรดเอางอนไม่ได้อีก แน่นะคะ หญ้าพ่อขวัญก็ไปตัดมาเช้าเที่ยงนะคะ ตอนเย็นก็ยังไม่ได้ไปตัดเลยนะคะ ฝนก็ตกหนักนะคะ อยู่ที่ชลบุรีก็ตก6วันติดแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ น้องช้างของเรานะคะ ถ้าลมแรงมากๆก็ต้องออกไปยืนข้างนอกนะคะ เดี๋ยวโรงช้างก็จะทับนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ แม่ควานก็ไม่มีคะแนนนะคะ ที่จะไปทำให้แข็งแรงนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ แม่ควานไม่มีคะแนนที่จะไปทำให้แข็งแรงเนาะก็อาศัยนะคะ ไลฟ์สดขายผลไม้นะคะ กินไปวันๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้น้องได้มีกล้วยกินทุกวันนะคะ มีสับปะรดกินแม่ควานก็ดีใจมากแล้วนะคะ ฝนตกนะคะ ก็แฉะนะคะ อยู่นี่ก็ ตรงน้องเอลซ่าอยู่ก็ จะเป็นที่ต่ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่เวลาน้ำไหลมาก็จะไหลมาหาน้องเอลซ่านะคะ เวลาฝนแรงๆก็ ไหลมาเปียกนะคะ พื้นที่ของน้องนะคะ แฉะนะคะ อนุเอล อนุเอลงอนนะคะ งอนแม่ควานเลย อนุเอลซึมเลยนะคะ ไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นนะคะ วันนี้ แย่งสับปะรดแม่กินละ แย่งไม่ทันแม่แล้ว เอล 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 ทักทายคุณแม่หน่อยแล้ว โอ้ย มอมแมมมากเลยนะคะ ลูกสาวคุณพ่อคุณแม่นะคะ มอมแมมมากเลย พ่อควานยังไม่ได้อาบน้ำให้ตั้งแต่เช้านะคะ เนื่องจากว่าฝนตกตั้งแต่นะคะ เมื่อคืนนะคะ จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่หยุดตกนะคะ ก็โปรยปลายลงมานะคะ ให้ชุ่มฉ่ำ อนุเอลของเราก็ ดื้อนะคะ ตอนนี้ อันนี้เริ่มดื้อแล้วนะคะ มือน้อยๆเนี่ย มือน้อยๆเริ่มจะจับแล้วนะคะ ตอนนี้ เริ่มอยากเล่นกับแม่ควานแล้วนะคะ อนุเอลนะคะ เริ่มอยากเล่นแล้วนะคะ อยากออกไปข้างนอกแล้วลูก ออกไปไม่ได้ เดี๋ยวเป็นหวัดนะลูกนะ เจอฝนนะคะ เปียกฝน แต่เปียกฝนมาก็5วัน6วันแล้วนะคะ แม่ควานก็ได้ให้น้องนะคะ กินวิตามินนะคะ กินวิตามิน เพื่อที่จะสร้างภูมิต้านทานให้น้องเนาะ นี่นะคะ เป็นวิตามินนะคะ กินวันละ3เม็ดทุกวันนะคะ ก็โรงช้างของน้องก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะโรงช้างก็ สำหรับหลบแดดนะคะ คุณพ่อคุณแม่สำหรับหลบแดดนะคะ ก็ถ้าพายุถ้าฝนโปรยปลายแบบนี้ก็สามารถหลบได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีพายุนะคะ รุนแรงนะคะ พายุแบบ รุนแรงนะคะ แรงมากๆก็ต้องพาน้องออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าก็จะโยกไปข้างหนึ่งเลยนะคะ จะเอ็นไปเอ็นมาเหมือนจะหักลงมาค่ะ อนุเอลงอนพ่องอนแม่เลยนะคะ ไม่ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกเลย วันนี้ ไม่ได้ออกไปผจญภัยนะคะ ข้างนอกเลย ปกติวันหยุดก็ จะพาออกไปวิ่งเล่นข้างนอกนะคะ วันนี้แม่ควานก็ไลฟ์ขายผลไม้ตั้งแต่เช้านะคะ ก็เหลือยอดเหลือจากเมื่อวานค่ะ แต่ก็ไม่หมดเนาะ ก็ไม่ได้พาน้องออกไปเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ค่อนข้างที่จะขายยากมากเลยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่น้องเอลก็ได้กินไม่เต็มอิ่มนะคะ สวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะอีกนะคะ หนูเอล สวัสดีค่ะ ขอกล้วยจากคุณพ่อคุณแม่ FC หน่อยลูก ขอกล้วยหน่อยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขายผลไม้ก็ไม่หมดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ นี่นะคะ แวะเมตตาหนูเอลด้วยนะคะ กินวันละ เป็นนะคะ หลายร้อยเลยนะคะ เป็นกิโลเป็นร้อยกิโลเลยนะคะ กล้วยนะคะ วันหนึ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าน้องไม่กินนะคะ น้องก็จะไม่มีภูมิต้านทานนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ถ้าน้องไม่กินก็ไม่มีภูมิต้านทานนะคะ เนื่องจากว่าน้ำนมคุณแม่ก็ไหลน้อยนะคะ ก็ต้องป้อนกล้วยนะคะ ให้น้องได้เสริมด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ แมปกินนมอีกแล้ว กินนมอีกแล้วหนูเอลเอ้ย หนูเอล แม่แม่พ่อพ่อเมตตาหนูเอลด้วยนะคะ เอ็นดูหนูเอลด้วยนะคะ หนูเอลวัย1 ขวบ 9 เดือนค่ะ ตัวมอมแมมเลยพ่อควานไม่ได้อาบน้ำให้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ เนื่องจากว่าฝนตก หนูเอลของเราก็มอมแมมนะคะ ก็ฝากนะคะ คุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้หนูเอลด้วยนะคะ วันนี้หนูเอลไม่ได้ออกไปวิ่งซ่าอยู่ไหนเลยนะคะ เนื่องจากเจอฝนนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืน ยืนตากฝนตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ เพราะว่าลมแรง ไม่กล้าพาน้องนะคะ เข้ามาอยู่ข้างในกลัวโรงช้างจะทับน้องนะคะ ตอนเช้าก็ยืนตากนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกโปรยปลายนะคะ แม่ควานก็ได้พาน้องมาหลบฝนนะคะ อยู่ที่โรงช้างของน้องนะคะ ก็ฝากคุณแม่กดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญนะคะ ให้น้องช้างด้วยนะคะ